เบื่อไหมคะ กับการจามน้ำมูกไหล หรือคัดจมูกทุกวันเพราะภูมิแพ้ วันนี้ค่ะ เรามี 3 วิธีง่ายๆ ที่ช่วยบรรเทาอาการภูมิแพ้ของคุณได้ โดยไม่ต้องพึ่งยาไปดูกันค่ะ 1. ออกกำลังกายเพื่อเสริมภูมิคุ้มกัน การออกกำลังกาย เช่น การเดิน วิ่ง หรือโยคะ จะเป็นการช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด และออกซิเจนในร่างกายทำให้ระบบภูมิคุ้มกันนั้นแข็งแรงขึ้น นอกจากนี้ค่ะ การฝึกหายใจลึกๆ จะช่วยลดอาการคัดจมูก และทำให้การหายใจสะดวกขึ้นด้วยค่ะ 2. เลือกอาหารที่ช่วยลดอาการภูมิแพ้ อาหารบางชนิดค่ะ มีสารต้านการอักเสบ และช่วยบรรเทาอาการแพ้ เช่น บรอกโคลีที่อุดมไปด้วยซัลโฟราเฟนที่ช่วยลดการอักเสบสำหรับทางเดินหายใจ ผลไม้ตระกูลส้ม เช่น ส้มมะนาว มีวิตามินซีสูง เสริมภูมิคุ้มกัน และมะขามป้อม ที่ช่วยลดการระคายเคืองในจมูก 3. ใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อช่วยฟื้นฟูระบบทางเดินหายใจค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าการออกกำลังกายและการเลือกทานอาหารยังไม่พอ ลองเสริมด้วยนี้ค่ะ broccolize นวัตกรรมที่รวมสารสกัดจากธรรมชาติสำหรับบรรเทาอาการภูมิแพ้โดยเฉพาะ broccolize มีอะไรดีซัลโฟราเฟนจากบรอกโคลีช่วยล้างสารพิษและลดการอักเสบในทางเดินหายใจ เชอร์รี่สเปนและมะขามป้อม อุดมไปด้วยวิตามินซีธรรมชาติ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันและลดน้ำมูกไหล สารสกัดจากใบหม่อนช่วยลดการอักเสบและบรรเทาอาการไอเรื้อรัง เฮสเพอริดีน ลดการระคายเคืองในจมูก และช่วยให้การหายใจนั้นโล่งขึ้น ด้วยเทคโนโลยี DR Cap สารสกัดใน broccolize จะถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ตรงจุด ช่วยให้คุณเห็นผลเร็ว และรู้สึกดีขึ้นในเวลาไม่นานค่ะ เพราะสุขภาพที่ดีไม่จำเป็นต้องพึ่งยาเสมอไปค่ะ ลอง 3 วิธีนี้และเริ่มดูแลตัวเองด้วย broccolize วันนี้ใครสนใจค่ะ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ และสั่งซื้อกันได้ที่ @broccolize และคุณจะพบว่าสุขภาพที่ดีอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิดค่ะ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line @broccolize.
ควรกินอาหารหลากหลายครบ 5 หมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมเป็นประจำ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนบริโภค เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน ไม่มีผลในการป้องกันหรือรักษาโรค